สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะ กับสาระแชร์ ชาแนล ช่องที่จะนำนานาสาระมาฝากเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นสาระน่ารู้สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ ในกรณีที่เราเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ แล้วก็ YouTube Studio ถ้าหากว่าเราเปิดออกมาแล้วเป็นเมนูใช้งานภาษาอังกฤษ และทำให้เราใช้งานไม่สะดวก เรามาดูกันว่าจะหาวิธีการเปลี่ยนให้เมนูภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้อย่างไร ก่อนอื่นเราก็ไปดูกันก่อนนะคะ ว่าหน้าของ YouTube ปัจจุบันเราได้มีการใช้เมนูเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ลองเปิด YouTube ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่าในหน้าของเมนูต่างๆ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราคิดว่าเราไม่ถนัดในการใช้ภาษาอังกฤษ เราก็ต้องไปหาวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการที่ง่ายและสั้นที่สุด ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือของเรานะคะ ในวิธีการนี้เพื่อนๆสามารถเลือกที่เมนู Setting หรือว่าตั้งค่า หรือว่ารูปฟันเฟืองในหน้าจอมือถือเลยค่ะ เมื่อเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เพื่อนๆลงไปหาแอปพลิเคชันที่ชื่อ YouTube เลยค่ะ เมื่อกดที่คำว่า YouTube นะคะ หลังจากนั้นด้านขวาก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าต่างๆใน YouTube ให้เราเลื่อนไปหาคำว่า language ค่ะ หรือว่าภาษานั่นเองค่ะ จะเห็นว่ามีการเลือกที่ภาษาอังกฤษอยู่ ให้เพื่อนๆกดจิ้มลงไปนะคะ และเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราต้องการค่ะ ในตัวอย่างนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ หลังจากนั้นไปเปิดหน้า YouTube ขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่าพวกเมนูต่างๆ ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนภาษานี้นะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ในหน้าของ YouTube แล้วเราต้องการเปลี่ยนภาษาเราก็ทำได้จากหน้าของ YouTube เช่นเดียวกันค่ะ โดยการกดที่บัญชีของเรานะคะ ที่ด้านล่างของจอเลยค่ะ ที่รูปภาพที่เป็นชื่อช่องของเรานะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็มองไปที่ด้านบนนะคะ จะมีรูปฟันเฟืองอยู่ที่มุมบนขวา พอกดไปที่ฟันเฟืองค่ะ ก็จะมีเมนูสำหรับการตั้งค่าปรากฏขึ้นมานะคะ ในเมนูของการตั้งค่านี้ให้เลือกไปที่คำว่าทั่วไปนะคะ ซึ่งก็จะมีเมนูย่อยของการตั้งค่าทั่วไปอยู่ที่ด้านขวาอีก ให้เพื่อนๆมองหาคำว่าภาษาของแอปนะคะ จะเห็นว่าได้เลือกไว้เป็นภาษาไทย เรากดเข้าไปที่คำว่าภาษาของแอปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีหน้าใหม่ปรากฏขึ้นมาค่ะ เป็นหน้าของการตั้งค่าสำหรับ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ไมโครโฟนกล้องหรืออื่นๆ ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่า language หรือว่าภาษานะคะ เป็นการเลือกภาษานั่นเองค่ะ ก็จะมีเมนูของภาษาย่อยๆ ให้เลือกหลายๆ ภาษา ซึ่งเดิมจะเป็นภาษาไทยนะคะ ที่เราได้เลือกการตั้งค่าไว้ คราวนี้เราจะลองมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูบ้างนะคะ ทดลองกดติ๊กถูกไปที่ English หรือภาษาอังกฤษเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ออกจากหน้า Setting ค่ะ ไปลองเปิดแอปพลิเคชัน YouTube ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเมนูในหน้าของ YouTube ของเรา คราวนี้ก็ได้เปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำซ้ำด้วยการเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยอีกครั้งนะคะ ด้วยการกดที่ฟันเฟืองมุมบนขวาค่ะ เข้าสู่หน้าของ Setting หรือการตั้งค่านะคะ ในหน้าของการตั้งค่าเลือกที่เมนู General ค่ะ หรือการตั้งค่าทั่วไป ส่วนในเมนูย่อยด้านขวานะคะ ให้เลือกที่คำว่า App Language ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นหน้าสำหรับการตั้งค่าต่างๆ เฉพาะแอปพลิเคชันของ YouTube ให้เรามองหาไปที่คำว่า Language เลยค่ะ จะเห็นว่าของเดิมที่เลือกอยู่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนภาษาอังกฤษกลับไปเป็นภาษาไทยค่ะ แค่นี้ในหน้า YouTube ของเราก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเปิดในแอป YouTube เพื่อเช็คดูอีกครั้งค่ะ จะเห็นว่าเมนูได้กลับมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาในเมนูของ YouTube Studio กันบ้างนะคะ เพื่อนๆกดที่ YouTube Studio ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าในตอนนี้เมนูในหน้าของ YouTube Studio ของเราจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการในการเปลี่ยนเมนูภาษาของ YouTube Studio ค่ะ เราก็เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเราในหน้าฟันเฟืองหรือ Setting นะคะ กดไปที่ Setting หลังจากนั้นไล่ไปหาเมนูของแอปพลิเคชัน YouTube Studio ค่ะ เมื่อเราเลือกกดที่แอปพลิเคชันที่ชื่อ YouTube Studio นะคะ จะเห็นว่าด้านขวาก็จะเป็นเมนูสำหรับการใช้งานของ YouTube Studio ที่เป็นการตั้งค่าต่างๆ เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่า language หรือว่าภาษานะคะ จะเห็นว่าในขั้นต้นที่เราตั้งค่าไว้จะเป็นภาษาอังกฤษ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทดลองเข้าไปเปิดที่ YouTube Studio นะคะ จะเห็นว่าเมนูต่างๆใน YouTube Studio ของเราได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนทั้งหมดง่ายๆ นิดเดียวสำหรับสาระความรู้สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ในคลิปนี้ ก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เป็นวิธีการสั้นๆ ง่าย ๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้นำสาระอื่นๆมาฝากกันอีกสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อยากจะประชาสัมพันธ์คลิปของตัวเองหรือช่องของตัวเอง สามารถเขียนมาคอมเมนต์บอกเล่ารายละเอียดเพื่อแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นที่สนใจเข้าไปช่วยกันดูได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ